สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนู
สวัสดีครับ เมนูตาโต
เลยครับ
ผมตะลุครับ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะครับ
อ่ะ อะไรนะ ลืมเลย Coffee Cube
Coffee Cube นะครับอ่า
อ่าคือกาแฟที่เป็นน้ำแข็งนะ เป็นก้อนนะฮะ อืมเป็นเหลี่ยมๆ
อ่าก็คือกาแฟแบบ freeze
ใช่ จะเป็นเหลี่ยมเป็นกลมก็ได้นะครับ
อ่าครับ
แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นสี่เหลี่ยม วัตถุดิบนะครับ หลักๆเราก็จะมีกาแฟนะครับ อาราบิก้าคั่วเข้มนะครับ เราก็จะมีน้ำตาลใส่ผสมนิดนึงเพื่อให้เกิดรสชาติ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ
โอเค
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสกัดกาแฟครับ double shot กดกาแฟลงไป
ไปครับ สองช็อตนะครับ
เนี่ยลูกค้าชอบเลียนแบบ อ่ะ ใช่ ต้องกดแบบน้องคนนี้ อันนี้เราใช้ ratio สูงนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เลย อ่า
ครับ ล่างช็อตยาวร้อยยี่สิบห้าเลยเป็น
ใช่
lungo ครับ
ใช่ เป็นลองโก้นั่นเอง
อ่าล่างเป็น lungo เลยครับ
จากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะฮะ ลงไปสองช้อนชา นะฮะ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นเดี๋ยวเราเอามาใส่ตัวภาชนะนะฮะที่เราจะทำการแช่ ซึ่งอันนี้ผมจะทำไว้เยอะเลย แต่ว่าถ้าลูกค้าทำขายจริงก็แบบทำเยอะๆเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บ
หลังจากเทแล้วปิดฝาให้เรียบร้อย
ใช่นะฮะ จากนั้นเราก็เอาไปแช่นะ แช่เย็นไว้นะครับให้มันเป็นก้อนประมาณ
ครับ ครับผม
แปด ชั่วโมงขึ้นไป
ให้มันแข็งเลย
ใช่ครับเดี๋ยวผมมา
อ่าครับ
เดี๋ยวเจอกันแล้วกันพรุ่งนี้
ครับผมเจอพรุ่งนี้ครับ
ไป
Two thousand years later.
ครับผมเรามาแล้ว น่าจะเป็นก้อนแล้ว นี่
ครับหลังจากแช่ไว้กี่ชั่วโมงครับอันนี้แปดชั่วโมง
แปดชั่วโมงอ่า หงายเลย อ่า เราก็จะได้เป็นก้อน
ครับ
นะครับ แบบนี้ ตักเข้าไปเลย จริงๆจะเป็นตัวหนีบก็ได้นะ ใส่ไปตามความเหมาะสมเลยนะครับ
จากนั้นเราก็ตีตีตีให้น้ำแข็งแตก
เท ไม่ให้ครับ
อ๋อ
โอเค เราใส่น้ำสดครับเข้าไป ใช้ช้อนรองนิดนึง อืม
ว้าว
สวยงามนะฮะ ใส่ให้
ครับ
พอดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ง่ายนิดเดียวเห็นไหมฮะ
ทิปเด็ดตาโต
ทิปเด็ดตาโตนะครับผมทิปเด็ดตาโตวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องเทคนิคนะฮะที่ท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นเนาะกาแฟที่เป็นก้อนๆเหลี่ยมๆนะฮะแล้วก็ใส่นมสด
ก็วิธีทำตอนแช่เย็นก็อาจจะต้องซีลฝาดีๆนิดนึงเพราะว่า
ใช่
คุณสมบัติของกาแฟคือการดูดกลิ่นรอบข้างถ้าเกิดว่า
อืมใช่ต้องปิด
ตู้เย็นมีกลิ่นอย่างเงี้ยมันก็มีกลิ่นมาติดกาแฟเรานะครับ
ใช่ครับ
ติดตามเราได้ใหม่ครับทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มที่ Facebook กาแฟสด Coffman แล้วก็ YouTube Coffman Channel นะครับ
ครับผม
สำหรับท่านใดที่ยังไม่กดสั่นกระดิ่งหรือติดตามนะครับกดด้านล่างได้เลยครับเราจะอัปเดตเมนูใหม่ๆทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ